โอ้ยมีแต่เด็กเล่นในตัวที่โยนไปแล้วก็มันมีไฟอ่ะ เนี่ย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  โอ้ยนั่นสูงมากเลย โอ้ย แม่นมากอะ
นี่นะครับน้องมัด และชาวแก๊งน้องมัดและชาวแก๊งนะครับ
ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่พัทยา วันนี้เราจะมาดูพลุกัน เมื่อกี้นะเกือบมาไม่ทันนะแต่ตอนนี้ก็คือได้ดูไปแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะว่าพลุสวยแค่ไหนนะคะ ว่าพลุหมดแล้ว โอ้ยมีแต่เด็กเล่นในตัวที่โยนไปแล้วก็มันมีไฟอ่ะ เนี่ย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  ดูสิดูสิ โอ้ยนั่นสูงมากเลย โอ้ย แม่นมากอะ
เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆชายหาด จากที่ว่าดูพลุกันไปแล้วนะครับผู้คนเยอะมากค่อนข้างเยอะจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาเหนือนะครับ นี่นะครับน้องมัด และชาวแก๊งน้องมัดและชาวแก๊งนะครับ มาแล้วได้เห็นพลุกันใช่ไหม ได้เห็นพลุกันเนอะ <laughs> มาดูพลุไงก็เห็นพลุแล้วก็กลับ
นี่นี่ใครอยากได้อันนี้ ทำไมมันดูน่ารักจัง วันนี้เราใส่เสื้อคู่มาด้วย <laughs> อันนี้เราก็อยู่รอบๆนะ รอบๆพัทยา คนเยอะมาก นี่ดู
มาเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่า เราเดินไปแล้วมันจะเป็นยังไง
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นโรงแรมทั้งนั้นเลย โรงแรมเยอะมาก โรงแรมริมหาดเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ก็จะมีร้านค้านะครับ หลายอย่าง นะครับสำหรับคนที่มาเดิน
สำหรับ อี พี นี้เราก็ลากันไปก่อน เจอกันใน อี พี หน้า ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ บาย